สวัสดีครับ test ก่อนซ่อมนะครับกับเจ้า Rollei สามสิบห้า ตัวนี้เป็นรหัส เก้าหกสี่ นะ ลูกค้าแจ้งรายละเอียดมาว่า Rollei สามสิบห้า สีเงิน หุบเลนไม่ได้บวกกับขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้ รหัส เก้าหกสี่ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าเช็คระบบแล้วก็ ซี แอล เอ ไปเลย โอเค ทีนี้มาดูกัน อืม ตอนนี้มันขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้นะครับ กดชัตเตอร์ ชัตเตอร์กดได้นะ อืม แต่หุบเลนไม่ได้ ปกติแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นชัตเตอร์ก่อนถึงจะสามารถหุบเลนกลับเข้าไปได้นะครับ สาเหตุนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจากอะไร สวัสดีครับ test ก่อนส่งนะครับกับเจ้า Rollei สามสิบห้า รหัส เก้าหกสี่ ตัวนี้มีอาการก็คือขึ้นชัตเตอร์ไม่ได้ แล้วก็ตัวเลนนี่หด หดกลับเข้าไปไม่ได้นะ อ่ะ ทีนี้จัดการให้เรียบร้อยละ ก็คือภายในเนี่ยมันมันเป็นสนิมบางส่วนนะครับ บางจุดหมุนอะไรเงี้ย มันเป็นสนิมทำให้กลไกภายในติดขัดนะครับ ตอนนี้ผมจัดการให้ละ แล้วก็ตัว viewfinder ตัว viewfinder ล้างไปให้แล้วนะครับ อาจจะมีฝุ่นนิดหน่อย แต่พวกพวกคราบกาว คราบกาวเสื่อมที่อยู่ด้านในเนี่ย ล้างให้หมดละ อืม อ่ะ ทีนี้มา test การทำงานกัน อ่ะ ผมจะขึ้นชัตเตอร์ปุ๊บ แล้วทีนี้พอขึ้นชัตเตอร์เสร็จเนี่ย ถึงจะสามารถหดเลนกลับเข้าไปได้นะ โดยการกดปุ่มนี้ปุ๊บ แล้วก็บิด อ่า ดันลง อืม เวลาใช้งานก็คือดึงออกมาปุ๊บ หมุน อืม จะล็อกของมันละ อืม ลั่นชัตเตอร์ อืม อีกทีนะครับ ขึ้นชัตเตอร์ กดตัวเก็บเลนปุ๊บ หมุน ดันเข้า อืม อันนี้ปกติแล้วนะครับ ตัวเลนไม่หลวมนะ อืม อืม อ่ะ ทีนี้ test การทำงานของเจ้าตัวระบบวัดแสง ระบบวัดแสงนี้คือมันทำงานมาของมันอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็ภายในเนี่ยมีร่องรอยการจัดการมาอยู่แล้ว งานค่อนข้างเรียบร้อยอยู่ อืม อืม ตอบ ตอบสนองตามสภาพแสงนะครับ อืม ต่อมาผมจะ test เจ้าตัวนับฟิล์มแล้วกัน ปรับไปที่ชัตเตอร์ B ขึ้นชัตเตอร์แล้ว ผมจะ test ไปประมาณถึง หก แล้วกัน อ่ะ แปด ดีกว่า อ่ะ แปด restart โดยการเปิดฝาหลังนะครับ นะ อืม นับฟิล์ม ดีดกลับไปที่เดิมนะครับ ภายใน อ่ะ ต่อมา test เจ้าตัว reload ฟิล์ม อันนี้คือตัว reload ฟิล์มนะ ถ้า อ่ะ เนี่ยแบบนี้มันจะล็อกของมันอยู่ เวลามันล็อกเนี่ยก็ไม่สามารถ reload ฟิล์มกลับได้ ต้องกดสวิตช์นี่ปุ๊บ เห็นไหมหนามเตยจะ reload ฟิล์มกลับได้ ถ้ายกเลิกการใช้งานตัวหนามเตยมันก็จะล็อกนะครับ ถ้ามันไม่ล็อกเนี่ยให้ขึ้นชัตเตอร์ กลไกมันจะตีของมันเอง ต่อมาผมจะ test speed shutter B อืม อันนี้คือ speed shutter B แล้วก็ขอ test เจ้าตัว ปรับ F ไปด้วยแล้วกัน อืม อันนี้ F แคบสุด อันนี้กว้างสุด อืม ปรับได้ตามปกตินะครับ ต่อมาผมจะ test เจ้า Speed Shutter สอง อืม ต่อไปเป็นสี่นะครับ อืม ต่อไปเป็น แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ และ Speed Shutter ห้าร้อย Speed Shutter สูงๆเนี่ยบางทีในวิดีโอเนี่ย frame rate มันจับภาพไม่ทันนะครับ อืม แต่ถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่าเนี่ย จะเห็นชัดเจนเลยว่า Speed Shutter มันเปิดนะ ผมจะ test โดยการ ส่องไฟขึ้นมาแล้วกัน ไฟอยู่ด้านล่างนะ เนี่ยบางทีมันไม่เห็นในวิดีโอ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยจะเห็นนะครับ อืม อืม แบบนี้เห็น ต่อมา อืม ต่อมาผมจะเทส เดี๋ยวนะ จริงๆก็ไม่มีส่วนไหน ส่วนไหนให้เทสแล้วแหละ อ่ะ ตัวปรับ ไอ เอส โอ เวลาปรับ ไอ เอส โอ เนี่ย เวลาปรับ ไอ เอส โอ ตัวเข็มสีเหลืองเนี่ย มันจะวิ่งตามด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นไหม test ให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้ามันไม่หมุนตามเนี่ยแสดงว่าผิดปกติ เช่นเดียวกับตัวปรับ F เนี่ยเวลาปรับ F เห็นไหมเข็มสีเหลืองเนี่ยจะต้องวิ่งตาม ถ้าไม่วิ่งตามเนี่ยผิดปกติ ตัวโฟกัสลื่นดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร โอเค อื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรละ อืม ตัวน็อตตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมมันนะครับ อันนี้ผมแจ้งไว้ อืม ส่วนน็อตด้านข้างเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นเก่า เป็นน็อตรุ่นเก่า ตรงนี้เป็นน็อตรุ่นใหม่ อืม อื่นๆ ตัว viewfinder ล้างไปให้แล้ว ล้างทุกชิ้นเลนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเลนเนี่ย ส่วนตัวเลนภายในมันไม่มีปัญหาอะไร ผมล้างแค่ชุดภายนอก เพราะว่าเจ้า Rollei สามสิบห้า เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เป็นราที่เลนอยู่ละ อืม อื่นๆก็ไม่มีอะไรละ ยังไงผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ